สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาปลูกใบแมงลักกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ประโยชน์ของใบแมงลักมีมากมายนะคะ อย่างเช่น ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยแก้หวัดแก้ไอได้ด้วยนะคะ ส่วนมากเราจะนำไปใส่ในอาหารอีสานค่ะ อย่างเช่น แกงอ่อม แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ส้ม หรือจะใส่ในแกงเลียง หรือจะใส่ในห่อหมกก็ได้นะคะ มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ วิธีการปลูกแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเรานี้นะคะ มีหลายวิธีค่ะ อาจจะซื้อเมล็ดนะคะ มาโรยปลูกได้เลย เกิดง่ายมากเลยค่ะ แต่วิธีที่ครูจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการเอาต้นของใบแมงลักค่ะ มาเสียบได้เลยนะคะ วิธีการจะทำกันอย่างไรนั้น ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการนำต้นใบแมงลักนะคะ ที่ไปซื้อมาจากตลาดค่ะ แล้วก็เด็ดใบทั้งหมดนะคะ ที่มีไปรับประทานหมดแล้ว แล้วก็จะเหลือแต่กิ่งของเขาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีใบหลงเหลือเลย เพราะว่าเก็บไปรับประทานหมดแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากการตัด ตัดตรงไหน อ่า ตรงนี้ค่ะ ตัดตรงที่อยู่ใต้ข้อเขา ข้อเขาตรงนี้จะเป็นที่ที่รากเขาจะเติบโตหรืองอกออกมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดแต่งกันทีละกิ่งทีละกิ่งกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมกิ่งพันธุ์ของเรานะคะ กิ่งต้นแมงลักของเราเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ไปปลูกที่แปลงกันเลยค่ะ ไปกันเลย คนไหนจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ กระถางเราก็เตรียมดินปกติค่ะ ดินที่ค่อนข้างจะดูมีความอุดมสมบูรณ์หน่อยนะคะ ใส่เข้าไปในกระถาง ส่วนครูวันนี้นะคะ จะปลูกใส่แปลงตรงที่ครูเคยปลูกตรงนี้เลยค่ะ ครูจะเริ่มจากการที่ใช้ไม้นะคะ เจาะให้เป็นรูแบบนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะ อ่า เอากิ่งของเรานะคะ เสียบลงไปตามรูนะคะ เพื่อไม่ให้กิ่งพันธุ์ของเราหักนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเสียบลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้เลย ใช้มือดุนดุนดินด้วยนะคะ เพื่อให้ดินเขาโอบอุ้มกิ่งของอ่าใบแมงลักของเรานะคะครูใช้ไม้ดุนช่วยนะคะ แต่อย่าทำแรงนะ กิ่งของเราจะหักค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะของการขยายพันธุ์ใบแมงลักนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการเด็ดยอดที่สมบูรณ์นะคะ เด็ดยอดที่สมบูรณ์แล้วเอามาเสียบได้เหมือนกันค่ะ เด็ดกิ่งนี้เลยนะคะ กิ่งที่ดูสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงของเรานี่นะคะ นี่ค่ะ เด็ดยอดนะคะ แล้วก็เด็ดใบบางส่วนออกนะคะ สามารถนำลงไปเสียบในดินได้เลยนะคะ ในแปลงของเราได้เลย ถ้าน้ำไม่เยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะขึ้นดีนะคะ อย่าลืมนะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่อย่ารดจนแฉะเกินไปนะคะ ช่วงนี้ฤดูฝนอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ กับการที่จะเขาจะงอก เพราะน้ำเยอะเกินไปก็อาจทำให้ต้นของเขาเน่าและอาจจะไม่โตได้ค่ะ ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ ว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหน สำหรับครูแล้ว ครูทำแล้ว โตเป็นบางต้น บางต้นก็ไม่โต เน่าตายก็มีค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ